สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงการตั้งค่านับเวลาถอยหลังถ่ายภาพกันในกล้องในมือถือของเครื่องโทรศัพท์ Moto G20 อันนี้มีให้เล่นนะจ๊ะมันมีประโยชน์อะไรมันมีประโยชน์เวลาเราไปในสถานที่ต่างๆไม่มีใครถ่ายรูปให้เรา เราก็ตั้งเวลาถ่ายรูปได้นะหรือจะถ่ายรูปตัวเราเองบางทีก็ เคยมีเหมือนกันบางครั้งบอกขอรูปถ่ายตัวเขาเองเขาบอกเขาถ่ายเขาอยู่คนเดียวเขาถ่ายไม่ได้ อยู่คนเดียวก็ถ่ายได้พี่มันตั้งเวลานับถอยหลังถ่ายเอาไม่ได้เครื่อง Moto G20 ซึ่งเป็น Pure Android เขาก็มีฟังก์ชันนี้ให้ เป็นเพราะ Pure Android มีหรือว่าเป็นเพราะ Moto ให้มา ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆเราเข้าไปในกล้องเขามีให้เราตั้งเราก็ไปตั้งตรงไหนล่ะเข้าไปในกล้องเลยลูกเป้นี่เมื่อเข้ามาในกล้องแล้วเนี่ยนะเราก็ไปที่ฟันเฟืองมุมขวาด้านบนเนี่ยนะพี่นะนี่ก็กดลงไปแล้วจากนั้นเราก็ไปเลือกนี่ฟังก์ชันมันอยู่ข้างล่างๆหน่อยตรงนี้นี่นับเวลาถอยนับเขาเรียกนับถอยหลังถ่ายภาพนะกดลงไป เขาก็มีให้พี่เลือกอะไรบ้าง3 วินาทีพอไหมไม่พอนับ1นับ2นับ3เดินไปไม่ทัน เดินไปไม่ทันไปยืนห่างกล้องอันนี้ก็มีให้นับ10นับ10คือน็อกเอานะพี่นะพี่นับ10เลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ว่ามันจะถ่ายนะอันนี้ก็แนะนำว่าถ้าใช้ฟังก์ชันนี้ก็ควรจะแนะนำให้เปิดเสียงกล้องถ่ายภาพด้วยทำไม แต่พี่นับ10นี่ต้องยืนขาเทียบพี่ยืนนี่พี่ต้องยืนห่างมือถือพี่มากเลยนะถ้ายืนห่างมือถือจะเกิดอะไรขึ้น มันก็ไม่ได้ยินเสียงกล้องนี่พี่มันไม่มีทางเลยนึกไม่ออกพี่ต้องยืนจนกว่าพี่จะแน่ใจว่ามันถ่ายแล้วแต่ถ้ามีเสียงก็จะโอเคมันก็จะดังแล้วมันก็จะแบบ เราถ่ายแล้วอะไรก็จะได้เดินกลับมาโอเคไหมเราลองตั้งดูเอาสัก3 วิก็พอ ตั้งสัก10 วิตั้งไปทำไมไม่รู้ทดสอบให้ดูก็3 วิก็พอหลังจากนั้นเราก็มากดที่ชัตเตอร์กดลงไปทำไมมืดอย่างนี้ฝาปิดกล้องปิดอยู่ไม่ต้องดูก็ได้หรอก <laughs> กดจึก คุณก็จะได้ยินเสียงตรึ้งอันเนี้ยพอได้ยินเสียงตรึ้งก็แสดงว่ามันถ่ายแล้วมันถ่ายแล้วคุณก็เดินกลับมาโอเคไหมเวลาตั้ง แนะนำให้เปิดเสียงนะพี่นะถ้าพี่ปิดเสียงเดี๋ยวพี่จะงงตกลงมันถ่ายหรือยังแล้วทำหน้าเหลอหลาปั๊บตอนนั้นมันถ่ายพอดีก็เลยหน้าตาได้รูปถ่ายหน้าตาเหลอหลามา คงไม่ดีเท่าไหร่เดี๋ยวงามไส้เลยภาพไม่ได้เรื่องได้ราวจะบ่นไม่ได้นะพี่โอเคไหมก็เอามาฝากกันประมาณนี้สำหรับการตั้งเวลานับถอยหลังถ่ายภาพในเครื่อง Moto G20 ก็ประมาณนี้แหละในยี่ห้ออื่น ผมว่ามันก็มีแทบทุกยี่ห้อนะต้องพูดว่าแทบทุกยี่ห้อเพราะรู้สึกบางยี่ห้อมันไม่มี ว่าไม่รู้ดูเอาแล้วกันในเครื่องคุณก็น่าจะมีดูเทียบเคียงเอาประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ